เราเอาสร้อยมาคืนอะ เฮ้ย ไม่ได้มาแอบดูนะ เอาสร้อยมาคืนเฉยๆ เฮ้ยเป็นอะไรส้ม ส้มเป็นอะไร ส้ม ที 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 ทีเราเข้าไปนะ ที ทีโอเคไหม
ชมพู เราป่วยมากเลยอะโทษทีนะ ชมพูไม่รังเกียจเราใช่ไหม
เราไม่รังเกียจทีหรอก แล้วนี่ ทีได้กินยาหรือว่าทายาอะไรบ้างไหม
เรียบร้อยแล้วอะ
ช่วย
เรานึกว่าชมพู่จะกลัวเลยเหมือนส้มซะอีก
เราว่าส้มมันก็แค่ตกใจแหละ นี่เราเอาสร้อยมาคืนทีด้วยนะ
ชมพู่เก็บไว้เถอะ เรายกให้
จะดีเหรอที นี่มันของสำคัญของทีเลยนะ
ก็เพราะเป็นของสำคัญของเราไง เราถึงอยากให้ชมพู่เก็บไว้
งั้นก็ได้
มาเดี๋ยวเราใส่ให้ อยู่กับชมพู่แล้วน่ารักนะ
เออแล้วทีกินอะไรหรือยัง
ยังเลยอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรมาให้ทีกินนะรอแป๊บนึงนะ
ชมพู่น่าชอบแหละ ก็กะว่าจะบอกวันนี้เลยอะงั้นเดี๋ยวเขาขึ้นมาก็เอาตามนี้เลยนะ เขาน่าจะโอเคแหละเนี่ย มันโอเคปะ?